ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูเหตุการณ์ที่ดินถล่มนะคะ ที่ถนนสามเสนหน้าวชิรพยาบาลเช้านี้เลยค่ะที่ทุกคนเห็นรถนะคะ ว่ารถคันนี้มันจะยังอยู่ได้อยู่ ซึ่งมันอยู่ปากเหวอยู่คันเดียวเลยล่าสุดค่ะหลังจากที่เอารถคันนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็มีดินถล่มเพิ่มนะไปกับเสาไฟฟ้าเลยค่ะถ้าใครได้เห็นคลิปนะคะ ก็คือว่าตัวอาคารเนี่ยที่เป็นอาคารวชิรพยาบาลก็มีการทรุดลงเล็กน้อยด้วยมีการแบบยวบลงไปอะตามข่าวที่มีการแจ้งเบื้องต้นนะคะ บอกว่าจะมีการซ่อมแซมประมาณ 1 เดือนค่ะก็เหตุการณ์ดินถล่มนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทั่วกรุงเทพเลยย้อนกลับไปนะคะ เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ ก็เคยมีเหตุการณ์แผ่นดินถล่มแบบนี้นะคะ พื้นดินทรุดลงไปนะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับธรณีสูบลงไปค่ะ ตั้งแต่ปี 65 66 67 นะคะ 67 เกิด 2 รอบค่ะ แล้วก็ 68 เลย ฟังข่าวแล้วก็ตกใจเลยสิ บอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วกรุง จริง ๆ ก็สามารถเกิดได้ทุกพื้นที่เลยค่ะ แค่พื้นที่นั้นค่ะ ดินจะยุบมากหรือว่ายุบน้อยเท่านั้นเอง ชาวเน็ตหลายท่านนะคะ ไปเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินทรุดลงมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ใช้เวลาซ่อมแซม 7 วันค่ะทุกคนล่ะคะคิดว่าจากที่มีการประเมินเบื้องต้นนะคะ ว่าจะสามารถซ่อมได้ภายใน 1 เดือนคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะลองคอมเมนต์คุยกันค่ะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ